ผมเนาะ
โอ้บางหนึ่งอันน่ะซุยเนาะ03 03กับ22เนาะ
เออ
ตัวเน้นตัวเต็งกัน
เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง
เจ้าเก่าเจ้าเดิมมีเท่าใดเหมาให้
ครับ
เออ
บัดไปสั่นหมด
เหมา
บางหนึ่งอ่ะ
ให้เรียบเลยว่าหันได้พี่น้องเด้อ
โอ้
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเอามาถาม
มาแล้วบ่มาเอง
งวดนี้มาอีกแล้วพี่น้อง มาถามข่าวถามข้าวดูไปหาเลาะลอง
ไปหาเราไปไหนเราสู่ FC เฮาฟังแหน่
ไปเก ม ไปหารอกับ03กับ04นี่แหละครับ
โอ
งวดนี้บ่ครับ
้
ครับงวดนี้
โอ้งวดวันที่16นี่
มันเป็นวันเกิดพระราชินีวัน
หือ
ที่3มิถุนายนนี่แหม
เอา
ฉันก็เลยว่าศูนย์นี่มันบ่ไปว่าท่าน
อ
ฉันก็เลยเล่นืศูนย์กันบัดนี้
ม
03 04
ปกติ 00นี่ขายบ่ดีงวดนี้ขายดีดีเลข00มันว่าเป็นที่เป็นเบิ้ลนะท่านว่า
อ้า วเพราะว่าไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบาเด้อ
00 ก็ขายดีนะคะพี่น้อยซี
เบิ้ลนี่เพิ่นรูดตั้งแต่ 00ฮอด 99
ขายดี แผงพ่อขาด เด้อค่ะเด้อ
เพิ่นเล่นเพิ่นว่ามันบ่เบิ้ลโดนแล้วถ้าว่าศูนย์ติดนี่เพิ่นก็เลยว่ามันจะบ่เป็น00ว่าซั่นปกติเลข00นี่สิเป็นมือออก
โอ้
ฮะ
ก็สิได้ขาย
อ๋อหมายถึงว่า
แต่
เออสิบ่ค่อยได้ขาย
พ่อค้าเพิ่น
ครับ แต่งวดนี้แปลก
ปกติ
อ่า
00 00นี่แทบสิบ่มีติดแผง
โอ้ 00ไม่มีในแผงเลย
อ
ครับ
ื
ฮอต
แต่เก่านี่ผู้ลงอันน่ะ10เล่มนี่ก็00ก็สิเหลืออยู่8ใบ
ม
โอ้
7 ใบไปจังซี่นะครับ
ครับผม
โอ้หมายถึงว่าสิเป็นเลข
สิได้
ติดในแผงตลอด
ครับสิได้ไปเลขที่นะมือออกนะ
อืม
เลข 00
โอ้
ครับ
00นี่คือสิได้เอาไปเรื่อยเลย
ครับ
แต่ว่างวดนี้ขายดีเป็นประวัติศาสตร์
แต่งวดนี้เปลี่ยนละงวดนี้เปลี่ยนราคาเลย
<laughs> มึงจัง
00 00มีค่าเป็นงวดนี้มา
เออ มึงจังว่าพี่น้องบาดนี่เอางวดนี้ 00ดังว่าซั่นเด้อ
00 มีค่า งวดเนี่ย
ไปหาเลาะมาพี่น้องเอ้ย00 ขายดีเนาะทุเทียได้แจกได้แถมพุ่น
ครับ แม่ครับผม
ซื้อซอยแหน่ข่อยสิแถมมา00นี่ว่าซั่นเด้อ ยังบ่มีคนเอาอยู่ว่าซั่นพี่น้อง
แต่งวดนี้โอ้ย เปิดแผงเนี่ย00เบิดแล้วเนาะที่น่ะมันว่า
อืม เอ อ โอ้แสดงว่าฮอตขนาดตัวสั่นพี่น้อง
ผมของผมเลขที่ไปกันเหรียญชุด2ใบอยู่ มี 600อยู่
อ่ะ โอ
มีเล้ข 600
นั่น นั่นนั่นนั่น
จ้ะ
มีเลข 600 อยู่
เดี๋ยวจะมาดู
นี่ละมองว่าจะได้
ในแผงใหม่นะ
มีเลข600อยู่ 2 ใบบ่
พิจารณากัน
ปกตินี่เป็นตับอยู่
อ่า
อันชุดโซนน่ะ นั่นชุด3ใบนี่ก็บ่ยั่งเป็นเอาไปแล้ว
อืม อืม
มื้อนี้กับวันที่ไหนได้นี่มอเข้ามาแล้วเนาะมาเฮงเนาะ
อ่ะใกล้แล้วพี่น้องเนาะ
13
มาหาเฮงเพิ่นฝันว่าอีหยังก็มาหาเฮง
ว่ายฝันว่าท่านผู้นำแล้ว
โอ้ผู้นำมาบอกเด้อพี่น้อง FC เด้อ
ท่านผู้นำมาบอกสามโตเลยพี่น้อง
หยิบจัง หยิบจังได๋ก็บ่พอบ่มาหาเฮง
ว่าเอาจังไดกับบ่พ่อพี่น้อง คือจังมันสิออกอยู่ไว้ๆนี่เด้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
ผู้นำมาบอกเพิ่นว่าหยิบจังได๋ก็บ่พอจักเทื่อเนาะค่ะมาหาเฮงเพิ่นว่า
อืม ผู้นำมาบอกเนาะเพิ่นว่าให้หา
บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะเด้อ
ถาม
บรรยากาศ
ถามเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ท่านครับสำหรับ เลขตัวนี้ท่านจะให้ออกตัวใด
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกมาคำเดียวเลย 102
102ดูในแผงก่อนนะซองไว้แผงก่อนนี่เอาสลับมานี่
ครับผม แอดมินก็ดีใจแล้วพี่น้องสะเดือดเลย
102 นะคะ
ได้สามตัวคักคักกูงวดดีว่าสั่นเนาะ มาคิดไปคิดมาเอาเลขมันออกไปแล้วไปแล้วตัว
01กับ
นี่พี่น้อง
02แต่บนตรงเป็น102 เป็น 8เนาะ
หาเองไม่ตรงนะมาหาเอง
มันเป็น802
ตรงบ่ตรงก็สิได้หาเอาละพี่น้องบาทนี่
มาหาเอง มาหาเองวันใด102เลยพี่น้อง FC เด้อ
ถือว่าหายากคักแล้ว
00กับว่ามีว่าสิเมาเหลือนิดหน่อย
ก็สิว่า00นี่ติ
นี่มาหาเอง00นี่
อันมัน 02เด้
เหลือนิดหน่อย โอ้มัน02ตัว
102เด้02ออกไปแล้ว
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของว่า00นะ02ตัวไหม
นะ โอ้
อ่ะก็ได้กันไว้ซะดิพี่น้อง
02ตัว
02ตัว
นะคะ
เป็นฝันกับไปตรงกับครูรอขายเนาะครูรอขายมันก็ถามหา00กันหลาย
<laughs>
โอ้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะขั้นมักชอบน้ำแอดมินกะ
คนกระทำหากัน00แม่นบ่
ถือว่าตรงใจกันคักละ
ครับ
เป็นประวัติศาสตร์เนาะ เพราะ00นี่ตัวเทียที่ขายบออก ทั้งไรแจกได้แถมก็ยังไม่มีคนเอาอยู่
บัดนี้พ่อค้าเด้พ่อค้าแพงมักตัวใด พ่อค้าแพงมักตัวใดแอดจะหยิบนะคะเดี๋ยวคอยให้ดู
หืม
พ่อค้าชอบตัวไหน สำหรับแนวทางวันที่16ฝากพี่น้อง FC เฮา
พ่อค้าพูดไป
แนวทางผมก็นั่นนะผมก็มักศูนย์อยู่แต่ผมอะมักไปเป็นเลขพุ่มพวงไหมครับผม
ไป
โอ
ถ้าเป็นอายุ
้
อายุเพิ่นบ่
เพิ่นเพราะว่า
อายุก็คือ
60เพิ่นครบรอบเพิ่นน่ะเพราะว่าเป็น13มิถุนาเนาะ
โอ้ครบรอบ
วันเป็นอันนี้เพิ่นแต่เพิ่นถ้าเพิ่นเป็นนักร้องนะเพิ่นเป็นยั่งอยู่กับที่อายุเพิ่นที่60ปีปีนี้บ่
โอ้คันแม่นเพิ่นยั่งก็สิครบรอบ60ปี
ครับ60ปีก็พอดีมัน บอกว่ามันศูนย์นี่มันกำลังฮิตอยู่จังซี่นะ ผมก็เลยว่า
ก็เลย
6006นี่แล้วเหรอวะ
โอ้ อ้าว6006ก็600นี่ไง
พี่น้องเอ้ย
600นี่ไงมาหาเอง
เอานี่พี่น้องนี่ละมอง
เดี๋ยวสิว่าไปเห็นเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวจะหยิบ102ไม่มี102มาหาเองบ่มี
โอ้เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย
เมา
เจี๊ยบ165
อันนี้ก็ฮอตจังเลยก็ไม่อันนี้หยิบเฉยๆเพราะว่าฮอต
ฮะ
นี่อันนี้มันฮอตก็เลยหยิบสักก่อน นะคะแต่ว่าเลขที่หานี่คือ102แต่ว่าอันนี้
102
ย่านตกเทน
อ่า
มาเอง ศูนย์กับอยู่ทางไหนกัน
เออ อ่า โอ้07เด้อพี่น้องเด้อ
ย่านตกเทนเอาเมากัน
หาเอาพี่น้องเนาะ
10 11
อ้าว 11ค่ะมาเองเอาไหม
11 00นี่มันเคยเฮ็ดพี่น้องเด้อ0กับ1ตัวเดียวกันเนาะ
จ้ะ
นี่ล่ะเนาะกันไว้
ไทยอุดรกันมันเคยได้เลยครับเลข500กับเลข800มันเป็นรางวัลที่หนึ่งอ่ะเด้สถิติมัน
บ่เคยออกเนาะ
เคยออกครับ
500กับ800
เลข800นั่นพ่อค้าส้มตำอยู่หน้าอันน่ะมหาลัยราชภัฏ
โอ้เพิ่นถือก
เป็นถึกนะเพราะว่าผมก็ขายเลขอยู่อุดรหลายปีอะเนาะพวกกันนี่นะ
เขาเจ้าถึกหลายบ่
เป็นถือลบไปลบมาพ่อค้าส้มตำมันก็เลยว่าเออคันบ่มีผู้อันน่ะเอานั่นคอยเอาคืนมาเด้อ วันนี้ย้ายเห็นแล้วเราก็ไปนั่งอยู่ปั๊มแล้วก็ว่าโอ้ยขึ้นไปก็หลงมีผู้ซื้ออยู่ก็เลยว่าเราก็เลยว่าเอ้าบ่มีผู้ซื้อหรอกว่าท่านว่า
<laughs>
พ่อค้าส้มตำเลยว่าส้มตำให้เทคนะครับได้ยินข่าวว่าปีนั้นน่ะ
โอ้
ถือ
เป็นถือ800เด้ครับเลข 800
โอ้เลขค่าย800นี่แหละเจ้
ท้าย800เรากับที่ว่าเลข500กับร้านโชคดีเด้
โอ้
ที่ว่าเป็น
โอ้สวัสดิ์30ยังด้าน
รถเล่าแหม เล่าอันนี้
สมัยตะกี้
สมัยตะกี้
เคยได้ยินข่าวอยู่
คือเลข00เนี่ยมันเคยเป็นรางวัลที่หนึ่งสินะ
โอ้ครับผม
ครับอยู่ในเขตอุดรเนี่ยผมจำได้ว่ามันมีสองงวดแล้วมันมี800กับ500
800กับ500นะคะ
เคยเป็นรางวัลที่หนึ่ง
เป็นรางวัลที่หนึ่ง
วันนี้จะมา600ไปมาให้
บาทนี้
ที่หนึ่งสองเที่ยวหรอก
บาทนี้ก็สิมา600แล้วพี่น้องเอ้ย
เออเด็กน้อยไปหาไป
ก็มี99ด้วยนะ
อืม
เลข00ก็สิเป็น99คือกันไหมนะคะ
เอา00กับ11มาเนี่ย
นะคะ
หาเลยพี่น้อง
หาเลย
เนาะ
สลากกินแบ่งที่ไซนี่เอามา
บอกแล้วว่าปิดเมืองซื้อ มีอยู่ไสเอามาให้ด่วนเลย0011พี่น้อง
แมน
เนาะ
แมนแมน
อืม0011 1001จังซี่ล่ะพี่น้องเด้อ
เนาะ
แอดมินก็สิเหมาให้เรียบละเนาะ
หนึ่งเนี่ย
ฝากไว้ฝากไว้อ่ะความมักความชอบของคนแต่ละคนบ่คือกัน เอา
เอามาเบิ่ง
มีตัวไหนเนี่ย
เมื่อนี้เพิ่งจะหยิบ
อืม
ดูกันนะ
ว่าเป็นว่า
อยู่จ้ะ
นั่นเนาะพี่น้อง FC มันกับประกอบกับความฝันนำเนาะหมาแห่งเพิ่นฝัน
ครับผม
มันก็มีแน่บ่มีแน่
เออเอาเอา
จักสิมาบ่มาได้พี่น้องเด้อ
จักสิมาบ่มา
มักส่วนตัวซื่อๆ
มักส่วนตัวกับบ่ได้หยิบ แล้วเพิ่งหยิบเทียที่สอง
ยึดเที่ยวที่สอง
หยิบเทียหนึงอยู่วัด
อยู่วัดเนาะ
แม่น
ไปเมาเอาเพื่อนอันนั้นก็ได้
มันก็บ่มีดอก
เอา
แอดยังหาบ่ได้อยู่
หาตัวตรงบ่มี
เลขมหาแห่งกับ102กับเลขเบิ้ลเพิ่นมัก11 99 00
ฝันเก๋เลยเนาะฝันว่าผู้นำประเทศคุณมาบอกเพิ่น
ว่าผู้นำประเทศผู้ที่มาบอกเนาะ
บ่แม่นว่าคน <laughs>
เออ
เอา
ฝันแปลกบ่เคยฝันจักเที่ย
เพื่อเพิ่นมาให้โชคอีหลีนะคะ
เนาะ
เป็นแนวทางด้วยค่ะเด้อ
อืม
ของแอด
จัดหาได้พี่น้องได้คันมาคันชอบเนาะ
แต่ว่ามาหาให้เพิ่นฝัน102มันบ่มีในแผงแอดหามาตั้งแต่หลายมื้อแล้วบ่ได้แล้วก็เลขเป่าก็0011
0011
99ไปนี่แหละพี่น้องกันไล่แต่ 90011แต่มีก็จะเอานะ
อืม
แต่ว่า
เล่นเบิ้ล
07นี่ยิบไป ย่านตกเท่น
ด้านตกเทนเพราะว่าฮอตหลาย
อันนี้ก็พูดความจริงนะ
เพราะว่าออกตลอดเนาะพี่น้องเด้อ
แม่น
ซื้อไว้เนาะเห็นมันเหลือก็ได้ซื้อไว้น้ำเพิ่น
เพราะว่ามันเหลืออยู่ในแผงแอดก็เลยหยิบ
ครับผม
ปกติก็หา102นั่นล่ะมา
102
9911เพิ่นน่ะเพิ่นฝัน
เนาะพี่น้องเด้อแล้วก็0220 0110
02มันก็อยู่ในเลขของมหาเฮงฝันนะคะแต่ว่าพ่อค้าเพิ่นมักตัวใดเกาะ
มักตันน่ะ 060
62
06
อ๋อ06โอ้พ่อค้าเพิ่นมัก06
06 60โอ้อายุพุ่มพวง
พ่วงเพิ่นก็เว้าสายไงเพิ่นลังปีเพิ่นก็ออกอยู่เนาะ
ครับผม
ครับลังปีเพิ่นก็ให้โชคอยู่
อ่า
เป็นแนวทาง
แกเพิ่นก็ให้โชคเฮาอยู่
แบ่งกันพี่น้องเด้อเรื่องดังเพราะว่าถามเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นมาเพิ่นสิฮู้จักเนาะ
เออ
ครบรอบ
ครับครบรอบ
60 ปีนี่มันก็อยากเป็นอันนี้เยอะ
เพราะว่า
อยากเป็นอาถรรพ์อยู่
เอา
60 ปีนะ
ตามนั้นพี่น้อง
ผมเนาะ
FC พิจารณาเมืองมักสอบน้ำแอดกระไรแต่ว่า102มันบ่มีแล้ว
ก็เพิ่งออกไปเนาะ
เพิ่งออกไปหมายว่าฝันนี่ก็เลยเอา
60 6006ก็ออกไป
แม่น
ว่างใดหัน
ค่ะ
02 20 0 02ก็ออกไปงวดที่ผ่านมา
หมายมาฝันแต่นั้นคนแท้ก็เลย
มันเคยออกมันที่ออกอยู่คือเก่าคือฝนเนี่ยเนาะเคยตกตรงไหนตกตรงนั้น
เอามาตกใส่เฮียนมาหาเฮงเด้อเด็กท้าย00นี่เอา
เป๊ะเป๊ะเลย
มาตกในเฮียนหลังนี่ละพี่น้องเอ้ยขอให้มีโชคมีชัยเป็นเหมือนขั้นมักขั้นสอบเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
เป็นแนวทางฝากกัน
อย่าฟังซื่อๆหยิบไปคนละใบสองใบ
ค่ะ ค่ะ
11 00
1100 99
แล้วก็
02
02 20พร้อมพี่น้องเพราะว่า0 02เพิ่งออกล่างไป อาจจะขึ้นบนก็ได้ นี่แหละเด้อพี่น้อง
เคยซับขาหลอกเลยล่างเป็นบนบนเป็นล่าง
เนาะเพราะตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมา
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสรุดได้ที่กันเนาะให้เป็นไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้ครับผมเนาะ ถือว่ามหาเฮงบ่เตือนเด้อ
ให้เฮงด้วยกันนะคะ
ถือว่ารวยผู้เดียวอักเอาผู้เดียวบ่แบ่งปัน FC บ่ได้เด้อ เราเตือนคุณแล้วครับผมเนาะ
หรือว่าผู้ใดอยากอุดหนุนก็ได้นะ
อุดหนุน
อุดหนุนเห็นหน้าเพิ่นก็โอ้ย สามารถควักมือเรียกใส่ได้
เคยออกคลิปครับปันนั้นนี้อยู่ท่านน่ะค่าลอตเตอรี่พวกนี้นะมา
เอิ้นเอาแน่ระวังเอิ้นเอาแน่
เอาอุดหนุนกันได้พี่น้องเด้ออันนี้เพิ่นก็มาส่งสู่งวด
แม่น
ตามนั้นฝากไว้สำหรับในห้างงวดนี้ครับผมเนาะ ครับผมสวัสดีครับ